วาโมโลวาสมกปเยติ
สักกตวา
เมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุยุปโลกัสสติ สังฆทินิมิ สุตันตวิชินาชิตวามุนินโท
เอาไปเกิดที่ เกิดที่ดีนะเกิดใหม่ มา สวดใส่นี่เลย ให้กับเขามา เอวะเมวะทิโตทินังเปตานัง
เทียคลาตังหิตายานาถา วันโตมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธังสวาหานังจตุสัจจาสพังสัตังเยปิเวปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมสวิโทจะเนสังโฆ
ไปหมดก็หมด
ผู้ที่เสียชีวิตเราได้ เยียวยาละส่วนหนึ่ง ที่ ยัง ไม่พอใจ นะซึ่งส่วนมากก็จะไม่พอใจอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่ามันมีจำนวนหลายราย และความต้องพอใจบางส่วนพอใจ พอไหม คนเจ็บป่วยอีกที่รักษาพยาบาลอีก นะฮะแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจนะฮะเราก็ก็นั่งปรึกษาหารือกันอยู่ว่า แล้วเราจะทำยังไงถึงจะ เยียวยาให้ ทั่วถึง เต็มที่มากที่สุดแต่ต้องทั่วถึงด้วยนะ แต่ถ้าเราเคลียร์มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งถ้าเราเคลียร์ไปก่อนเลย คนนี้ต้องการเท่าไหร่เอาเราให้ต้องการเท่าไหร่เราให้เราให้ แล้วถ้าเราหมดล่ะ
อืม
แล้วรายท้ายๆเขา คนป่วยเพิ่งออกมาอย่างเงี้ยทำมาหากิน มันก็จะมีปัญหาอีก ผมก็เลยให้คำแนะนำว่านะฮะผมประสานงานกับทางสภาทนายความจังหวัดพัทยาไว้แล้วนะฮะประธานแบนนะว่า ถ้าญาติพี่น้องหรือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ครั้งนี้ ผมว่าถ้ามันเป็นลงชื่อ ไปขอความช่วยเหลือทางสภาทนายความเขาให้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว นะฮะอย่างน้อยเป็นที่ นะฮะอย่างน้อยเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นอะไรเนี่ย มันการสื่อสารหรือการพูดคุยมันภาษาเดียวกันมันจะเข้าใจกันดีกว่าถ้าเราจะกระทบทีละรายละลายแล้วมันก็จะมีผลกระทบไปถึงเรื่อง โซเชียลนะฮะ
ยังไงบ้างเวลาที่
ตอนนี้ยังก็คือเบื้องต้น
เข้าไป
บางคนที่เข้าใจก็เข้าใจนะฮะว่าโอเคก็ยินดีค่ะขอบคุณขอโทษนะก็ที่ที่ส่งน้องไปเยียวยานะฮะ ก็มีบ้างที่เราก็เข้าใจนะคือเป็นความรู้สึกของของคนสูญเสียนะฮะ เป็นเรา ก็ก็คงยังเหมือนเขาแหละความรู้สึกขณะนั้นเวลานั้นหรือ การสูญเสียนะฮะมันทำใจลำบากอ่ะยิ่งคนที่เรารักคนยิ่งเป็นผู้นำครอบครัวแล้วยิ่งเป็นคน มันเรา ถ้าเรา มันไม่เกิดกับตัวไม่มีใครรู้อะนะฮะ นะฮะ ทีนี้มันก็มีปัญหาเรื่องเนี้ยเรื่องที่ที่เนี้ยไอ้การที่เราเราจะเคลียร์เราจะ ให้เนี่ย
แต่คาดว่าจะจัดการได้ไหมคะ
เออถ้ามันมีตัวกลางหรือมีจุดที่มันไม่ได้คุยกันสิบห้ารายถ้ารวมคนป่วยทั้งหมดมัน จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
อันนี้คือให้สภาทนายความเขาเป็น
มันไม่ได้ให้ใช้คือผมกำลังแนะนำว่าบางทีชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ว่า
ตัวกลางเลยไหมคะหรือว่ายังไง ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
มันทำอย่างไรจะไปร้องเรียนที่ไหนจะอะไรยังไงยิ่งหลายหน่วยงาน เพราะสุดท้ายแล้วผมมองว่าเรื่องสุดท้ายเนี่ยมัน มันอาจจะต้องมีบางคนที่ไม่พอใจนะฮะจะต้องไปถึงศาลที่มันเข้าสภาทนายความแล้วเนี่ยเขาไม่สูญในความช่วยเหลืออยู่แล้ว ธนาคารสภาทนายความได้งบ จากรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะยินดีที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ผมในฐานะสมาชิกผมก็สวมหมวกใบหนึ่งอยู่ในนั้นแต่หน้าที่ผมตรงนี้ก็ก็คือหน้าที่หนึ่ง แต่ว่าไอ้ทางนั้นนะมันจะทำให้การสื่อสารการเจรจาการพูดคุยมันจะ ได้ได้เยอะกว้างขวางกว่า นะฮะแล้วก็แต่ละส่วนแต่ละส่วนก็จะได้อธิบายให้แต่ละคนละคน
โอเค
นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากด้วยครับนะฮะ